โรงงาน B and M Go Food ค่ะ ของเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากตัวทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะ ก็หลักๆนะคะ โรงงานเราผลิตเป็นตัวเนื้อแช่แข็งนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรามาแปรรูปเป็นทุเรียนกวนแบบดั้งเดิมนะคะ หลักๆค่ะ เราทำเป็นสองสูตรด้วยกัน สูตรโบราณนะคะ แล้วก็สูตรไร้น้ำตาลนะคะ เรามีด้วยกันหลายไซส์หลายสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกกัน ไม่ว่าจะเป็นไซส์ ห้าสิบ กรัม ห้าร้อย กรัม นอกจากนี้ค่ะ เราก็จะมีเป็นแบบแท่ง เราใช้ทุเรียนที่มีการปลูกแบบออร์แกนิกแท้ค่ะ ซึ่งทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนี่ค่ะ มันจะมีกลิ่นที่หอม รสหวาน มันนะคะ พอเอามากวนเนี่ย จะมี texture รสสัมผัสกลิ่นที่หอม แล้วก็รสชาติที่หวานมันละมุนลิ้นค่ะ Rindu Durian Rindu แปลว่าคิดถึง เราอยากให้ลูกค้าที่กินทุเรียนกวนเรามีความคิดถึง กินแล้วอยากกลับมากินซ้ำค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดตามไปทางเพจนะคะ เพจของโรงงาน Rindu Durian โรงงานแปรรูปทุเรียนบูกิตนราธิวาส หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สอง ค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย